ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวคอร์รัปชันในบ้านเราสะเทือนวงการจริง ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันเลยกับ 10 เรื่องใหญ่แห่งปี ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือ ACT มาดูกันว่าปัญหานี้มันฝังรากลึกขนาดไหน แล้วมันกระทบกับพวกเรายังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมครับ แต่ปีนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายที่มันประเมินค่าไม่ได้เลย ตัวเลข 86 ที่เห็นอยู่บนจอนี่แหละครับ มันคือ 86 ชีวิตที่ต้องสูญเสียไปจากโศกนาฏกรรมแค่ครั้งเดียว ที่มีเรื่องทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นราคาที่สูงเกินกว่าที่สังคมเราจะยอมรับได้จริง ๆ ครับ แล้วพอหันมาดูเรื่องตัวเงินนะ โอ้โห ตัวเลขนี่ก็น่าตกใจไม่แพ้กันเลย 115,300 ล้านบาท นี่คือเงินที่คนไทยต้องเสียให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แค่ใน 1 ปีนะครับ ย้ำว่าต่อปี เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าปัญหาที่เราเจออยู่มันใหญ่หลวงขนาดไหน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลย เมื่อคอร์รัปชันมันมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วราคานั้นเนี่ยมันคือชีวิตของผู้คนครับ เรื่องแรกเลยคือ โศกนาฏกรรมตึกสตนถล่มครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยมันมีข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตในงบก่อสร้างที่สูงถึง 2,000 ล้านบาท และที่มันน่าเศร้าที่สุดก็คือ มีคนเสียชีวิตถึง 86 คน แต่ที่มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการ กลับถูกเก็บเป็นความลับ มันก็เลยอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า เอ๊ะกำลังปกป้องใครกันอยู่หรือเปล่า จากเรื่องของประชาชนตาดำๆ เรื่องต่อไปนี่ต้องบอกว่ามันหดหู่ยิ่งกว่าครับ เพราะมันคือการหักหลัง หักหลังวีรบุรุษของชาติเลยทีเดียว ใช่ครับ การทุจริตในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี่เป็นขบวนการที่ทำกันมานานถึง 7 ปีเต็มๆ ความเสียหายก็ปาเข้าไปกว่า 80 ล้านบาท แต่จุดที่มันพีคสุดๆ แล้วก็รับไม่ได้เลยจริง ๆ คือ มีแพทย์เข้าไปพัวพันกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็วัคซีนปลอมด้วย นี่มันคือการทำร้ายคนที่เคยปกป้องประเทศชาติเราโดยตรงเลยนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาขยับมาดูอีกประเด็นหนึ่งที่หนักไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องที่มันกัดกร่อนความเชื่อมั่นของสังคมเรา สั่นคลอนสถาบันหลักๆ ทั้งกระบวนการยุติธรรม ตำรวจ ศาสนา ไปจนถึงรัฐบาลเลยครับ ประเด็นที่กลายเป็น Talk of the Town เลยก็คือเรื่องความยุติธรรมสองมาตรฐานครับ จนถึงขนาดมีศัพท์ใหม่เกิดขึ้นมาเลยนะคำว่าติดคุกทิพย์ไงครับ ปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้กระทบแค่ในประเทศนะ แต่มันส่งผลไปถึงภาพลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทยในสายตาคนทั้งโลกเลยทำให้คนเขาสงสัยกันไปทั่วว่า ตกลงแล้วเนี่ย กฎหมายมันมีไว้สำหรับทุกคนเท่ากันจริง ๆ หรือเปล่า แล้วความเชื่อมั่นมันก็ยิ่งพังทลายลงไปอีก เมื่อคนที่ควรจะปราบปรามอาชญากรรม กลับกลายเป็นคนที่ถูกสอบสวนซะเอง ในกรณีตำรวจกับส่วยพนันเนี่ย มีการสอบสวนนายตำรวจระดับสูงไปจนถึงเจ้าหน้าที่อีกกว่า 200 คนเลยนะครับ ในข้อหารับส่วยจากเว็บพนันออนไลน์ มันเหมือนกับว่าคนที่ควรรักษากฎหมายกลับไปมีผลประโยชน์ซะเอง แล้วแบบนี้จะให้เชื่อใจได้ยังไงล่ะครับ ความเหลื่อมล้ำนี่มันไม่ได้มีแค่ข้างนอกนะครับ ขนาดเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว มันก็ยังตามไปหลอกหลอนอยู่ข้างในกำแพงเรือนจำเลย มีเรื่องแฉออกมาว่ามีห้องพักระดับ VIP ที่เงินสามารถซื้อความสบายได้ หรือแม้กระทั่งมีขบวนการซื้อขายตำแหน่งนักโทษชั้นเยี่ยม เพื่อให้ได้ลดโทษ มันก็ยิ่งตอกย้ำภาพที่ว่าต่อให้ทำผิดเหมือนกัน แต่ถ้ามีเงินก็ยังมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นได้อยู่ดี วิกฤตศรัทธามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันยังลามไปถึงสถาบันศาสนาด้วย มีเรื่องฉาวในวงการผ้าเหลืองที่สร้างความเสียหายไปกว่า 385 ล้านบาท ตัดภาพมาที่ฝั่งการเมือง ก็มีเหมือนกัน กรณีนักการเมืองดึงงบสภา 443 ล้านบาท ไปลงในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งมันชัดเจนเลยว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ เรียกว่าสั่นคลอนกันทุกวงการเลยครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่มันใกล้ตัวเราทุกคนเข้ามาอีกนิด เรื่องเงินของเราเนี่ยแหละครับ เงินสาธารณะ เงินของประชาชนที่ถูกเอาไปใช้แบบไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่ เรากลับมาที่เรื่องแก๊ง call center หรือพวกทุนสีเทากันอีกรอบนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยข้อมูลมันลึก แล้วก็น่าตกใจกว่าเดิมเยอะเลย เพราะพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าขบวนการที่หลอกเงินคนไทยไปเป็นแสนล้านเนี่ย ดันไปมีเส้นสายเชื่อมโยงถึงนักการเมืองระดับบิ๊กบิ๊กแล้วก็นายตำรวจใหญ่ ๆ ด้วย นี่อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะครับว่าทำไมเครือข่ายพวกนี้ถึงได้เติบโตและอยู่รอดมาได้นานขนาดนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะอึ้งกันก็คือเรื่องของกองทุนประกันสังคมค่ะ มีการใช้งบประมาณที่คือฟังแล้วต้องขมวดคิ้วเลย ลองดูนะครับ พัฒนาแอปพลิเคชัน 850 ล้านบาท ซื้อตึกเก่า 7,000 ล้าน หรือแม้แต่ทำปฏิทินแจก 50 ล้านบาท ทั้งหมดนี้เนี่ยคือเงินที่พวกเราทุกคนส่งเข้าไปทุกเดือนนะคะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าเงินกองนี้มันใหญ่ขนาดไหน มันคือเงินที่มาจากผู้ประกันตนถึง 24.8 ล้านคนทั่วประเทศนะครับ เป็นเงินที่ทุกคนก็หวังว่าจะได้ใช้ตอนแก่ตอนป่วย หรือตอนที่จำเป็นจริง ๆ แต่กลับถูกเอาไปใช้กับเรื่องที่ชวนให้สงสัยแบบนี้ ฟังเรื่องหนักๆกันมาเยอะแล้ว อาจจะรู้สึกท้อใจกันบ้างใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ท่ามกลางเรื่องแย่ๆพวกนี้เนี่ย มันก็เริ่มมีแสงสว่างรำไรรำไรให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นความหวังใหม่ในการต่อสู้กับการทุจริต ความหวังที่ว่านี้ก็คือการจับมือกันของ 3 หน่วยงานตรวจสอบหลัก หรือที่เรียกว่า 3 ปอนั่นแหละครับ ทั้งปปป ปปช และปปท.
เขาเปลี่ยนวิธีทำงานใหม่เลยครับ จากที่เคยตั้งรับ ตอนนี้กลายเป็นฝ่ายรุก บุกเข้าจับกันแบบสดๆคาหนังคาเขาเลย ซึ่งนี่ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ ที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ สรุปแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ความเสียหายจากคอร์รัปชันมันมหาศาลจริง ๆ แล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้กับสังคมเราอย่างมาก แต่ในความมืดมนนั้น การที่การตรวจสอบมันเข้มข้นขึ้น การบังคับใช้กฎหมายมันมีรูปแบบใหม่ ๆ ที่จริงจังขึ้น ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนคำพูดของ ACT ที่ว่า การนิ่งเฉยต่อการโกง คือการอนุญาตให้ประเทศชาติล่มจมนั่นแหละครับ สุดท้ายเรื่องทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อสถาบันต่างๆ เริ่มขยับตัว เริ่มทำงานกันอย่างจริงจังแล้ว แล้วบทบาทของประชาชนอย่างพวกเราล่ะ ในการช่วยกันตรวจสอบ ในการเรียกร้องความโปร่งใส มันควรจะเป็นยังไงต่อไป เพื่อให้สังคมของเรามันเดินไปข้างหน้าและดีขึ้นกว่าเดิมได้จริง ๆ